รีวิวติดฟิล์มรถยนต์ไฟฟ้าสุดหรู XPENG X9 ด้วยฟิล์ม 3M Ultra Clear วันนี้นะครับก็มีรถยนต์ไฟฟ้า XPENG X9 รถระดับผู้บริหารอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยจากค่ายจีนที่ราคา 2,700,000 บาท เห็นรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้ อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรภายใน 7.7 วินาทีเท่านั้น ระยะทางที่วิ่งสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งสูงถึง 680 กิโลเมตร โดยรถ XPENG X9 คันนี้นะครับ เป็นลูกค้าเก่าที่เคยติดฟิล์มกับเรามาแล้วหลายคัน และรถยนต์ XPENG คันนี้นะครับ ครึ่งหลังของตัวรถเนี่ยจะเป็นกระจกที่มีการเคลือบสีดำไว้แล้วนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่ารถยนต์แบบนี้เขาจะติดฟิล์มแบบไหนนะครับ ตามมาชมกันได้เลยครับ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นฟิล์ม 3M Ultra Clear เพราะว่า 3M Ultra Clear จะมีความเข้มให้เลือกหลายระดับตามความต้องการ โดยบานหน้านะครับ ลูกค้าเลือกเป็น 3M Ultra Clear IR 25 ค่าแสงส่องผ่านอยู่ที่ 25% เรียกฟิล์มความเข้ม 50% ค่าการลดความร้อนโดยรวม 61% ในส่วนของคู่คนขับนะครับ ก็เลือกเป็น 3M Ultra Clear IR 15 ค่าแสงส่องผ่านอยู่ที่ 16% เรียกความเข้ม 70% ค่าการลดความร้อนโดยรวมสูงถึง 63% ในส่วนของครึ่งหลังของตัวรถนะครับ จะมีกระจกเคลือบอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าจึงเลือกเป็นฟิล์มที่ค่อนข้างใสก็คือ 3M Ultra Clear IR 50 ค่าแสงส่องผ่านอยู่ที่ 52% เรียกฟิล์มความเข้ม 40% ค่าการลดความร้อนโดยรวม 54% สำหรับสูตรที่ลูกค้าท่านนี้เลือกนะครับ ถือว่าเป็นสูตรที่กำลังดีเลยนะครับ เรื่องค่าการกันความร้อนก็ถือว่าสูง ความเข้มกำลังดีเลยนะครับ สามารถขับได้อย่างสบาย สูตรนี้เป็นสูตรที่แนะนำเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลย เพื่อให้แน่ใจค่าการกันความร้อนของฟิล์ม 3M Ultra Clear นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบฟิล์มทั้ง 3 รุ่นนี้เลยที่ติดรถยนต์ XPENG X9 กันนะครับ ดูว่าค่าการกันความร้อนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตามมาชมกันที่ห้องทดสอบฟิล์มได้เลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ที่ห้องทดสอบฟิล์มบริษัทไทย CZ ฟิล์ม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบฟิล์มที่ติดรถยนต์ XPENG X9 เราจะเริ่มทดสอบตัวที่ติดบานหน้า XPENG นะครับ นั่นก็คือ 3M IR 25 สีฟิล์มก็ประมาณนี้เลย เราจะใส่ฟิล์ม IR 25 นะครับ ไว้ที่ทางด้านซ้ายมือ จะมาทดสอบแข่งกับตัวที่ติดคู่คนขับของตัวรถยนต์ XPENG นะครับ คือ 3M IR 15 นะครับ สีฟิล์มก็จะประมาณนี้เลยใส่ฟิล์ม IR 15 ไว้ที่ทางด้านขวามือ สังเกตอุณหภูมิของห้องตอนนี้อยู่ที่ 26 องศาด้วยกันทั้ง 2 ฝั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกดปุ่มความร้อนเพื่อทำการทดสอบกันเลยครับ จบผลการทดสอบตัว 3M IR 25 ตัวที่ติดบานหน้า XPENG นะครับ อุณหภูมิของห้องสูงขึ้นไปเป็น 30.1 องศา หรือว่าสูงขึ้นไป 4 องศา ในส่วนของตัวคู่คนขับ 3M IR 15 นะครับ อุณหภูมิของห้องขึ้นไปเป็น 29.3 องศา หรือว่าสูงขึ้นไป 3.2 องศา จากผลการทดสอบก็จะสรุปได้ว่านะครับ ฟิล์ม 3M IR 25 มีความใสมากกว่าตัว 3M IR 15 นะครับ จึงทำให้ตัวฟิล์มรุ่น 3M IR 15 มีผลการทดสอบเรื่องค่าการกันความร้อนที่สูงกว่าเล็กน้อยนะครับ วันนี้ก็จบผลการทดสอบคู่แรกเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบคู่ที่ 2 กันเลยครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบครั้งที่ 2 กันนะครับ ก็คือเราจะทดสอบตัวฟิล์ม 3M IR 50 นะครับ ที่ติดในส่วนของครึ่งหลังของรถ XPENG X9 นะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบกับฟิล์มความเข้ม 80% ทั่วไปนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูสีฟิล์ม 3M IR 50 นะครับ ก็จะใสประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ฟิล์ม 3M IR 50 นะครับ ไว้ที่ทางด้านซ้ายมือ จะมาทดสอบแข่งกับฟิล์มความเข้ม 80% ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ สีฟิล์มก็จะเข้มแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ฟิล์มความเข้ม 80% ทั่วไปนะครับ ไว้ที่ทางด้านขวามือนะครับ สังเกตอุณหภูมิของห้องตอนนี้อยู่ที่ 27 องศาด้วยกันทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการทดสอบโดยกดปุ่มความร้อนกันเลยครับ ตอนนี้ก็จบผลการทดสอบแล้วนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าตัวฟิล์ม 3M IR 50 ที่ติดครึ่งหลังของตัวรถ XPENG อุณหภูมิของห้องสูงขึ้นไปเป็น 30.7 องศา หรือว่าสูงขึ้นไป 3.4 องศา ส่วนของฟิล์มความเข้ม 80% ทั่วไป อุณหภูมิของห้องสูงขึ้นไปเป็น 37.5 องศา หรือว่าสูงขึ้นไปถึง 9.8 องศา สรุปได้ว่า 3M Ultra Clear นะครับ เป็นฟิล์มรุ่นท็อปที่สุดของ 3M ในเกรดเซรามิกนะครับ ถึงฟิล์มจะมีความใสบ้างนะครับ ก็มีผลการทดสอบที่ชนะฟิล์มความเข้ม 80% ทั่วไปตามท้องตลาดอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบผลการทดสอบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาชมผลงานการติดฟิล์มของทีมงานไทยซีแซดฟิล์มแล้วก็ดีไซน์รถยนต์ไฟฟ้า XPENG X9 สีขาวเมื่อตัดกับฟิล์มดำเซรามิกของ 3M Ultra Clear จะเป็นอย่างไรบ้างตามมาชมกันได้เลยครับ สรุปจุดเด่นของการติดฟิล์ม XPENG X9 สูตรแบบนี้นะครับ ข้อที่ 1 ค่าการกันความร้อนถือว่าสูงมากนะครับ สามารถกันความร้อนได้รอบคันเลยทีเดียว แล้วก็เป็นฟิล์มที่ดี มีค่าการกันความร้อนที่โดดเด่นกว่าฟิล์มทั่วไป ข้อที่ 2 ก็ได้เรื่องของความเป็นส่วนตัวนะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ของ 3M ได้ความเป็นส่วนตัวมืดนอกสว่างใน ข้อที่ 3 วิสัยทัศน์ในการขับขี่นะครับ สูตรนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ค่อนข้างพอดีนะครับ มาตรฐานขับง่าย การขับออกต่างจังหวัด การถอยจอดถือว่าทำได้โดยที่ไม่ต้องเปิดกระจกข้างเวลาเราถอยจอด ต่อมาข้อเสียของสูตรนี้บ้างนะครับ ข้อที่1นะครับ ด้วยรถคันนี้มีการเคลือบการกันความร้อนที่ครึ่งหลังของตัวรถทั้งหมดแล้ว แต่ว่าลูกค้าก็ติดฟิล์มเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับทำให้มีราคาสูงขึ้นไปจากปกตินะครับ ถ้าเราต้องการ save cost ตรงนี้จริงๆ ไม่ต้องติดครึ่งหลังของตัวรถก็ได้นะครับ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือฟิล์มค่อนข้างจะเข้มนะครับสำหรับสูตรนี้ถ้าสำหรับคนที่อายุเยอะแล้วหรือว่าสายตาไม่ค่อยดีก็อาจจะต้องลดความเข้มลงมาอีกสักระดับหนึ่งนะครับเพื่อให้การขับขี่ง่ายยิ่งขึ้น จบกันไปสำหรับการรีวิวติดฟิล์มรถยนต์ XPENG X9 ด้วยฟิล์มที่เราติดให้ลูกค้าเป็นฟิล์ม 3M Ultra Clear ถือว่าเป็นรุ่นท็อปที่สุดของ 3M ในเกรดเซรามิกนะครับเราก็ติดฟิล์มให้ลูกค้าท่านนี้อยู่ราคาหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดฟิล์มกับเรานะครับสามารถโทรมาปรึกษากับช่างก่อนได้ที่เบอร์ 083 414 6461 หรือว่าตัว Line @czfilm ได้เลยครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานไทย ซี แซด ฟิล์มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบรีวิว การติดรถยนต์ไฟฟ้า XPENG X9 กับสูตร 3M Ultra Clear เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ